สวัสดีค่ะ พี่อ้อยนะคะ วันนี้พี่อ้อยมาต้มถั่วเขียวนะคะ วันนี้จะต้มแบบน้ำไม่ใสนะคะ เพราะว่า พี่อ้อยเคยต้มแบบน้ำใสนะ ก็คือพอเดือดแล้วพี่อ้อยจะเปลี่ยนน้ำเนาะ จะเทน้ำใหม่ อันนี้พี่อ้อยล้างนะคะ ล้างสะอาดแล้วก็นำมาคั่ว นะคะ นำมาคั่วให้เขาหอมนะคะ แล้วก็ ต้มพอเดือดแล้วก็ปิดไฟนะคะ ปิดไฟแล้วก็ปิดฝา นะคะ ให้เขาระอุนะคะ แล้วเนื้อถั่วเขียวเขาก็จะนุ่มง่ายนะคะ ทิ้งไว้สักพักหนึ่งแล้วก็เราก็มาเปิดไฟต้มต่อนะคะ ตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วเนาะ พี่อ้อยใช้เป็นน้ำตาลทรายแดงนะคะ น้ำตาลทรายแดงก็คืออันนี้นะคะ อันนี้จะซื้อไว้เป็นกิโลเลย ตัวน้ำตาลทรายแดงอ่ะพี่อ้อยไม่ได้ใช้เยอะนะคะ ตรงนี้พี่อ้อยใช้แค่สองช้อน นะคะ เพราะว่านานๆทานทีนะคะ จะไม่อ่า จะไม่ทานหวานจัดเนาะ เพราะว่าพี่อ้อยคุมน้ำตาลอยู่ นะคะ ตรงนี้เสร็จแล้วนะ เดี๋ยวมาตักใส่ถ้วยกันนะคะ พี่อ้อยต้มไม่เยอะนะคะ ใช้ใช้หม้อเล็กต้ม <laughs> ใช้หม้อเล็กต้ม เพราะว่าทานคนเดียวนะคะ เสร็จแล้วค่ะ มาทานด้วยกันค่ะ ต้มถั่วเขียว ถั่วเขียวน้ำตาลทรายแดง ตัวนี้นะคะก็จะช่วยในเรื่องอ่าร้อนในเนาะ ช่วยในเรื่องร้อนใน แล้วก็ เขาก็จะมีตัวแร่แร่ธาตุนะคะ เพราะว่าเขา ให้ฤทธิ์เย็นนะคะ ประโยชน์มากมายนะคะ ถั่วเขียว ขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องๆที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะ ชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ใต้คลิปทักทายพูดคุยกันนะคะ แล้วก็ฝากช่องหลานชายด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ